สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา บี เอ็นเคสี่สิบแปดค่ะ
บี เอ็นเคสี่สิบแปดค่ะ คิดว่าทุกคนนะคะ น่าจะคิดไม่ถึงว่าจะมีคนที่ทุกคนคิดถึงนะคะ กลับมาแน่นอนค่ะ
พวกเราก็ตื่นเต้นมากที่จะได้แบบส่งท้ายพี่ๆ อยากแบบว่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของพี่ๆ เหมือนกันค่ะ
จะต้องฝันสักเท่าไรเหงื่อจะไหลรินสักเท่าไร พวกเราพร้อมข้ามมันไป จะไม่ยอมเสียใจสักครา รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่น้อง Hoop เนี่ยได้มารับช่วงต่อของการเป็นกัปตันวงของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็จริง ๆ เราทำงานกับน้องมาตลอด แล้วก็เคยทำคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย รู้สึกว่า Hoop เป็นคนที่เต็มที่มาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอยติดตามการเติบโตของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด หลังจากนี้เขาเรียกว่า New Era แบบจริงจังละกัน แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้อง Hoop แล้วก็น้อง ๆ ที่เหลืออยู่ในวงของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ด้วยนะคะ เชื่อมั่นว่าน้อง ๆ จะทำให้ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ ไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ วันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ สามารถมาดูพวกเรากันได้นะคะ Center Point Studio ลาซานนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามเป็นต้นไปนะคะ และสำหรับใครนะคะที่พลาดการซื้อบัตรไปแล้วนะคะ สามารถรับชมได้ที่ไหนคะน้อง Hoop
ค่ะ สามารถรับชมได้ที่ทาง Bugaboo นะคะ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆสำหรับใครที่ไปดูที่คอนเสิร์ตจริงๆด้วยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อยากรับชมย้อนหลังอีกแบบว่ากลั่บมาแล้วแบบอุ้ยตื่นเต้นอยากดูอีกอยากดูอีกก็สามารถรับชมแล้วก็ซื้อบัตรได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นี้ด้วยนะคะติดตามได้ที่
ใช ค่ะ
บี เอ็น เค สี่สิบแปด Official นะคะ แล้วก็ทางช่อง เจ็ด HD ด้วยค่ะ